วิธีแก้จิตตกแบบเร่งด่วนให้ทำตามนี้ครับ ข้อแรกนะครับคือเปลี่ยนเพลงที่ฟังครับ ถ้าคุณจิตตก ถ้าคุณเศร้าอยู่คุณอกหัก อย่าไปฟังเพลงเศร้าเด็ดขาด คุณต้องเปลี่ยนเพลงให้เป็นเพลงสนุกนะครับ แนะนำให้ฟังเพลงที่ไม่มีเนื้อร้องไม่มีเนื้อหาเนี่ยดีที่สุดนะครับ โดยเฉพาะเพลงคลาสสิกนะครับ ให้คุณฟังแล้วมันรู้สึกว่าโลกนี้มันสดใสนะครับ แบบนี้ก็จะเปลี่ยน vibration เปลี่ยนอารมณ์ของคุณให้มัน up เร็วขึ้นมากๆเลยนะครับ และข้อ 2 ก็คือเอาตัวเองไปอยู่กับคนที่มีความสุขครับ ถ้าคุณจิตตกเพราะคนรอบข้างก็อย่าไปใช้ชีวิตอยู่กับเขานะครับ คุณเปลี่ยนคนอยู่ด้วยเลย หรือใช้เวลากับเขาให้น้อยที่สุดนะครับ แนะนำไปอยู่กับคนที่มี energy เยอะๆ ไปอยู่กับคนที่มีความเป็นผู้นำไปอยู่กับคนที่คุณรู้สึกว่าอยู่ด้วยแล้วสบายใจคุณมีความสุขนะครับ ก็จะทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะแก้จิตตกได้เร็วนะครับ และข้อ3นะครับก็คือใช้กฎของการแทนที่ครับ คุณแทนที่อาการจิตตกแทนที่เรื่องเศร้าๆของคุณด้วยเรื่อง happy ครับ หาอะไรทำหาอะไรที่ตัวเองชอบทำทำมันไปเลย แม้ตอนแรกมันจะฝืนแล้วมันจะฝืนนิดหน่อยมันจะไม่อยากทำอะไรใช่ เพราะว่าคนจิตตกอ่ะมันไม่ค่อยอยากทำอะไรหรอกครับ มันจะรู้สึกว่ามันอยู่ในภวังค์นั้น แต่คุณต้องฝืนแล้วฝ่าวงล้อมทะลุมิติออกไปนะครับ แค่ action เพียงนิดเดียวไปแล้วอารมณ์คุณเปลี่ยนเนี่ยคุณก็ทำอย่างต่อเนื่องเพื่อให้อารมณ์คุณน่ะมันเปลี่ยนขึ้นเปลี่ยนขึ้นเปลี่ยนขึ้นแบบนี้นะครับแป๊บเดียวครับ confirm คุณจะออกจากอาการจิตตกได้เร็วมาก อันนี้ผมทำแล้วพิสูจน์แล้วผมเคยจิตตกมาก่อนครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ กดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยคลิปดีๆเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเอง และวิธีการมีความสุข วิธีการมี self-esteem ที่เพิ่มขึ้นมีความมั่นใจมากขึ้นกำลังจะตามมาในอีกหลายๆคลิปครับ แล้วเจอกันครับผมครูวูดดี้สวัสดีครับ